สวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะที่มารับชมช่องกดชาพีนะคะ วันนี้นะคะ เปิดไพ่นะคะกับไพ่ยิปซีนะคะสำหรับนี้นะคะ เป็นไพ่ทาโร่นะคะ ชื่อ My Trick Tarot นะคะ ที่กดชา ใช้ไพ่ยิปซีสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่กรีกโบราณนะคะ วันนี้นะคะเรามาเปิดพลังงานกันนะคะ วันนี้นะคะกดชาขอตั้งคลิปว่า เทวดาประจำตัวของคุณนะคะ หรือครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือนะคะ ท่านอยากสื่อสารอะไรนะคะ ผ่านไพ่ยิปซีสำรับนี้นะคะ วันนี้นะคะกดชาก็เปิดพลังงานนะคะ เป็นไพ่ใบแรกนะคะ เป็น Ten of Pentacles นะคะ10เหรียญนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ เป็น Nine of Swords ค่ะ 9 ดาบนั่นเองนะคะ ใบต่อมาค่ะ เป็น Page of Cups นะคะ เด็กถือถ้วย แล้วก็ใบต่อมาเป็น Five of Pentacles ค่ะ 5 เหรียญนะคะ แล้วก็ เป็นไพ่เดทนะคะ ไพ่ใต้สำรับเรานะคะ วันนี้ นะคะก็จะเป็น ไพ่ Five โทษนะคะ Five of Pentacles นั่นเองนะคะไพ่ใต้สำรับนะคะ วันนี้นะคะ เทวดาประจำตัวของคุณ หรือว่าที่คุณเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือก็ได้นะคะ ท่านอยากสื่อสารอะไรนะคะ ผ่านไพ่ยิปซีสำรับนี้นะคะ เรามาเปิดพลังงานกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะที่กดชาได้ก็จะเป็นไพ่ Ten of Pentacles นี้นะคะ10เหรียญนี้นะคะ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความมั่งคั่งนะคะ ในตอนนี้นะคะ10เหรียญนี้นะคะ สารหลักนะคะจากครูบาอาจารย์นะคะ ที่ท่านสื่อสารออกมานะคะ หรือเทวดาประจำตัวคุณนั่นเอง ท่านอาจจะต้องการนะคะ สื่อถึงรากฐานความมั่นคงนะคะ ทางครอบครัว และ วงตระกูลที่มีความสำคัญมากนะคะของคุณนั่นเอง ท่านมองแล้วนะคะถึงความสุขนะคะ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ ที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะในชีวิตของคุณ แล้วก็หากคุณนะคะรักษาความสามัคคีนี้นะคะ ด้วยความเคารพ แล้วก็เป็นในเรื่องของธรรมเนียมประเพณีนะคะต่างๆนะคะ สิ่งที่ท่านเป็นห่วงนี้ก็คือ เรื่องของการสืบทอดมรดกทั้งทางกายภาพและจิตวิญญาณในครอบครัวของคุณนั่นเองค่ะ มรดกทางกายภาพนะคะ ทางจิตวิญญาณนี้นะคะ ที่ดีงาม เป็นเขาเรียกว่าขนบธรรมเนียมหรือว่าประเพณีของคุณนะคะ ในครอบครัวนั่นเองนะคะ บริบทนี้นะคะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ทรัพย์สินเงินทองเท่านั้นนะคะ แต่ว่าครอบคลุมไปถึงสิ่งที่บรรพบุรุษของเรานะคะ ได้มอบและหล่อหลอมให้ ลูกหลานหรือว่าตัวเราอะค่ะ รักษาไว้นะคะ เป็นสิ่งที่ดีงามนั่นเองนะคะ มรดกทางกายภาพนะคะ ก็คือสิ่งที่จับต้องได้นะคะ แล้วก็มองเห็นได้ค่ะ ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นนั่นเอง ก็คือรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนั่นเองนะคะ จนถึงรุ่นเรานะคะ ซึ่งเป็นหลานเหลนนะคะ และเป็นรากฐานความมั่นคงนะคะของครอบครัว ทรัพย์สินของ ความมั่นคงนะคะ หมายถึงบ้านที่ดิน หรือกิจการของตัวคุณเองนะคะ ที่สร้างขึ้นมาเป็นรากฐานความมั่นคงของครอบครัวนี้นะคะ เป็นแหล่งพักพิงและเป็นทุนในการใช้ชีวิตของตัวคุณเองค่ะ ที่ท่านสื่อสารนี้นะคะ วัตถุ อันทรงคุณค่าทางใจนะคะ ก็อาจจะเป็นเครื่องประดับเก่าแก่ นะคะ รูปภาพบรรพบุรุษนะคะ หรือของใช้สิ่งสำคัญต่างๆ เป็นเรื่องราว ของการบ่งบอกถึงความเขาเรียกว่ามาจากวงตระกูลของคุณนั่นเองนะคะ สืบต่อมา สุขภาพและพันธุกรรมก็อันนี้ก็รวมไปด้วยนะคะ รวมถึงลักษณะทางกายภาพที่ถ่ายทอดมานะคะ ก็เช่น โครงสร้างของร่างกาย เพราะว่าร่างกายของคนเราใช่ไหมคะ ก็จะมีโครงสร้างที่แตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสูง คนรูปร่างสันทัดนะคะ หรือแม้แต่การดูแลรักษาสุขภาพที่ดีที่ถูกปลูกฝังในครอบครัว หมายถึงว่าสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่เราควรที่จะดูแลนะคะ รักษาไว้นะคะ ในเรื่องของ อันนี้กดชาพูดถึงทางด้านกายภาพนะคะ ท่านก็อยากจะให้คุณนะคะ ได้รักษาแล้วก็ดูแลนี้นะคะ แล้วก็ทางมรดกทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้นะคะ ก็คือแต่มองเห็นจากการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นความคิดของตัวเราเองและการดำเนินชีวิต เป็นส่วนที่เทวดาของคุณนะคะ หรือว่าครูอาจารย์ที่คุณนับถือนะคะ น่าจะเน้นย้ำมากที่สุดนะคะ ในตรงนี้ คือเป็นในเรื่องของคุณธรรมแล้วก็จริยธรรมนั่นเองค่ะ ความดีงามทั้งหลายที่สืบทอดกันมานะคะ เช่น ความซื่อสัตย์นะคะ ความมีเมตตา การรู้จักอ่อนโยนถ่อมตน การที่เรามีสัมมาคารวะ ต่อผู้ที่มีอายุมากกว่าหรือว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าเรานะคะ การยึดมั่นในหลักธรรมของพุทธศาสนา นะคะ ค่านิยมและความเชื่อนี้นะคะ ก็เป็นหลักฐานในการดำเนินชีวิตที่ครอบครัวยึดถือกันมานะคะ เช่น ความขยันหมั่นเพียร ความอดทน ความกตัญญู และการรักษาเกียรติของวงตระกูลของเราด้วยนะคะ ประเพณี หรือว่าเป็นพิธีกรรมต่างๆนะคะ ก็ เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ท่านเน้นย้ำเหมือนกันนะคะ ว่าขนบธรรมเนียมที่ดีงามนะคะ ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเนี่ย เช่น การทำบุญใช่ไหมคะ การทำบุญร่วมกันอาจจะทำบุญ รวมญาติมิตรของเรานะคะ เป็นประเพณีนะคะ เช่นทำบุญในวันตรุษสงกรานต์ใช่ไหมคะ ทำบุญในช่วงสงกรานต์ที่รวม เขาเรียกว่า รวมญาติของเรานะคะ พี่ป้าน้าอานะคะ มาร่วมทำบุญกันนี้นะคะ เป็นการแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นคนจีนนะคะ ถ้าคุณมีเชื้อสายจีนก็เป็นการดูแลสุสานอัฐิของบรรพบุรุษของคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความผูกพันและรำลึกถึงรากเหง้านั่นเองค่ะ ปัญหาและภูมิปัญญานี้นะคะ ความรู้แล้วก็เขาเรียกว่าทักษะที่ส่งต่อกันมานะคะ คือจะเช่นเป็นเขาเรียกว่าวิชาเฉพาะนะคะ หรือวิธีการใช้ชีวิตของในแบบแต่ละท่านแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะคะ การแก้ปัญหาต่างๆนี้นะคะ ก็เป็นการบริหารจัดการภายในครอบครัวด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะคะ กดชาได้เป็นไพ่เดทนะคะ ไพ่เดทอันนี้ ไพ่เดทเนี่ยนะคะ สารหลักนะคะ ที่ครูบาอาจารย์ของคุณต้องการสื่อสาร หรือว่าเทวดาประจำตัวก็ได้นะคะ ที่คุณนับถือนะคะ ท่านอยากจะบอกว่าให้คุณนะคะ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ไพ่เดทนี้นะคะ ไม่ได้แปลว่าการสูญเสีย เสมอไปนะคะ แต่เป็นการหมายถึงว่าการสิ้นสุดของวัฏจักรเก่าๆ ความคิดเก่าๆ แล้วก็รูปแบบการใช้ชีวิตที่มันไม่มีประโยชน์อะค่ะ ที่เหมือนกับว่าเราใช้ชีวิต ไปวันๆไม่เห็นคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านสนับสนุนให้คุณนะคะ ปล่อยวาง อะไรที่มันถ่วงรั้งจิตใจของคุณ ความคิดของคุณ และยอมรับการเปลี่ยนผ่านที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างเด็ดเดี่ยวนะคะ และส่วนใบต่อมานะคะ เป็นไพ่ Five of Pentacles นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึง การขาดแคลนนะคะ เป็นเหมือนความรู้สึกขาดแคลน ความรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ความหมายของไพ่ ท่านก็อยากจะสื่อสารว่า การเตือนการปลอบใจ ของคุณนะคะ คือเหมือนกับว่า หัวใจหลักนี้ของไพ่ใบนี้นะคะ ท่านอยากจะสื่อว่าการเตือนการปลอบใจคุณนะคะ ที่เกี่ยวกับความรู้สึกที่คุณรู้สึกขาดแคลน ความรู้สึกที่โดดเดี่ยว และความยากลำบากบางอย่างที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะ ท่านอยากให้คุณนะคะ รู้ว่าคุณน่ะไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วความช่วยเหลือหรือโอกาสในการ พ้นจากสถานการณ์ ที่คุณได้เผชิญนะคะ มันอยู่ใกล้แค่เอื้อมเท่านั้น แค่ขอให้คุณเงยหน้าขึ้นแล้วก็มองหามันให้เจอนะคะ แล้วก็ท่านแนะนำให้คุณเปิดใจรับความเมตตาจากผู้อื่น และ อย่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าพอนะคะ อันนี้คือสื่อที่ท่านสื่อมาตามหน้าไพ่นี้นะคะ ไพ่หลักนี้นะคะ เป็นไพ่ Page of Cup หรือว่าเด็กถือถ้วยนี้นะคะ นี่นะคะ เด็กถือถ้วย Page of Cup เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่ดีงาม เด็กถือถ้วยนี้นะคะ ท่านต้องการสื่อสารว่า ท่านส่งเสริมให้คุณนะคะ เปิดใจและก็รับการสัมผัสของสัญชาตญาณของตัวคุณเอง ความรู้สึก ความคิดที่เป็นการสร้างสรรค์ ที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เหมือนเป็นการเชิญชวนให้คุณเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยหัวใจที่ใสซื่อ อาจจะเป็นการขอโทษนะคะ การให้อภัยนะคะ การแสดงความรู้สึกหรือการเริ่มต้น อะไรใหม่ๆ ซึ่ง คุณอาจจะมีงานอดิเรกนะคะ อะไรใหม่ๆก็ตาม ท่านอยากจะให้คุณมีความหวังและมีความอ่อนโยนต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยนะคะ กับไพ่ใบนี้เนาะ อันนี้โกชาก็เปิดพลังงานไพ่ตามแต่ละใบเลยนะคะ สารที่ซ่อนอยู่นะคะ กับไพ่ใต้สำรับนะคะ Nine of Swords นี้นะคะ ก็คือ9ดาบนี้นะคะ สื่อสารว่า ไพ่ใบนี้อยู่ใต้สำรับใช่ไหมคะ ก็แสดงถึงว่าความรู้สึกที่ซ่อนเร้น ในสิ่งที่คุณจะต้องแก้ไขนะคะ สารที่ซ่อนอยู่นี้คืออะไร ก็คือท่านน่ะรับรู้นะคะ แล้วก็เป็นห่วงความวิตกกังวล ความเครียดนะคะ ต่างๆที่คุณได้เผชิญ หรือความทุกข์ใจที่มารบกวนในเวลานอนของคุณนะคะ ท่านอยากให้คุณน่ะหยุด อย่าจมอยู่กับความกังวลที่มากเกินความจริง หรือความรู้สึกผิดในอดีต ท่านน่ะย้ำว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ ความกังวลเหล่านั้นน่ะไม่ได้เกิดขึ้นจริงอย่างที่ใจเราคิดหรือว่าคุณคิดนะคะ ขอให้คุณน่ะปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการในด้านของความคิด ความวิตกกังวลอะไรต่างๆนะคะสิ่งเหล่านี้ให้คุณหันกลับมามองโลกในแง่บวกมากขึ้นนะคะ บทสรุปนะคะโดยรวมก็คือการสื่อสารเนี่ย ของท่านเนี่ยเต็มไปด้วยความรักความเมตตาและความหวัง ท่านนะรับรู้ถึงความกังวลและช่วงเวลาที่ยากลำบากของคุณนะคะ Knight of Swords แล้วก็ Five of Pentacles นี้นะคะ ก็คือ9ดาบนี้นะคะแล้วก็ การขาดแคลนนะคะ2ใบนี้นะคะ ค่ะ เป็นการส่งสารนะคะว่า ช่วงเวลาที่ยากลำบากของคุณเนี่ย จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านน่ะเน้นย้ำว่าคุณน่ะมีรากฐานที่ดีงามอยู่แล้วความมั่นคงของคุณก็ดีอยู่แล้วด้วยนะคะแล้วก็ท่านต้องการให้คุณน่ะ1นะคะหยุดกังวล ปลดปล่อยความเครียดและความรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็2นะคะ เปลี่ยนแปลงก็คือ กล้าที่ เขาเรียกว่า อย่ากลัวที่จะ ทำสิ่งที่ไม่ดี เขาเรียกโทษนะคะ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะ จบกับสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดที่เราคิดกังวลจนมากเกินไป แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะเป็นไพ่เดทนั่นเองนะคะไพ่เดทนี่หมายถึง เป็นไพ่ที่ จบแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็เปิดใจนะคะแล้วก็ ใช้สัญชาตญาณและความอ่อนโยนในการเริ่มต้นใหม่ที่ดีของคุณในชีวิตนั่นเองนะคะคือเด็กถือถ้วยนั่นเองค่ะ นี่นะคะ แล้วก็4นะคะเชื่อมั่นในครอบครัวนะคะ คือรักษาความดีงามนี้ไว้นะคะแล้วก็รับแสงสว่างแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคือการเริ่มต้นใหม่ในทางที่ดีนะคะ การเจาะลึกนะคะเดี๋ยวกดชาเจาะลึกของไพ่เดทนิดนึงนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะไพ่เดทก็คือการจบแล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นไพ่5เหรียญนะคะ แบบนี้นะคะ5เหรียญนี้นะคะ2ใบนี้นะคะมีความหมายที่สอดคล้องกันนะคะ ก็คือ เดทนี่นะคะ ในที่นี้นะคะคือการเปลี่ยนแปลงที่เด็ดขาดนะคะแล้วก็ เป็นการหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะในความหมายของสารที่ท่านอยากสื่อนี้นะคะท่านต้องการให้คุณนะคะยอมรับในการสิ้นสุด ของ เรื่องราวบางอย่างในชีวิตอย่างเด็ดขาดไพ่เดทนี้นะคะไม่ได้หมายถึงการตายทางร่างกายนะคะแต่หมายถึงการตายในรูปแบบเดิม อะไรที่มันเป็นแบบเดิมๆที่มันเป็นสิ่งที่เหนี่ยวรั้งพลังงานของคุณนะคะไม่ใช่เป็นพลังงานบวกอะค่ะ ท่านก็กำลังจะสื่อสารแบบนั้นนะคะ สิ่งที่คุณควรปล่อยวางนะคะก็คืออาจเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic แล้วก็นิสัยที่ไม่สร้างสรรค์ ความเชื่ออะไรเก่าๆที่จำกัดตัวคุณเอง นะคะมันเป็นเหมือนกับว่า หรือแม้แต่ความรู้สึกผิดอะไรบางอย่างที่คุณ รู้สึกนะคะแล้วก็รู้สึกกังวลที่อะไรที่มันรู้สึกว่าสิ่งที่ ทุกสิ่งเหล่านี้นะคะเรียกว่า toxic นะคะที่คอยมารบกวนคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ การเริ่มต้นใหม่นี้นะคะเมื่อสิ่งเก่าจบลงนะคะพื้นที่สำหรับสิ่งใหม่เนี่ยมันก็จะต้องดีกว่าเสมอนะคะในการเกิดขึ้นนะคะ ท่านกำลังบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะเป็นกระบวนการทางธรรมชาติ ที่จะนำไปสู่การฟื้นฟูและการเริ่มต้นใหม่ เหมือนกับว่าต้นไม้นะคะก็ต้องมีการผลิดอกออกใบอยู่ใช่ไหมคะ คำแนะนำของท่านนะคะจงกล้าที่จะตัดไฟแต่ต้นลม อย่าพยายามยื้อยุดสิ่งที่ เขาเรียกว่าถึงเวลาก็ต้องจากไปแล้วอะค่ะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะพาความมั่นคงนะคะแล้วก็ความสุขในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็5เหรียญนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่คุณมีความรู้สึกที่ขาดแคลนนะคะมีความรู้สึกที่โดดเดี่ยวในเรื่องราวในความคิดของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะ มีเรื่องราวอะไรนะคะเพราะว่าแต่ละท่านต่างบริบทเนี่ยจะมีเรื่องราวที่ไม่เหมือนกันนะคะท่านกำลังสื่อสารว่าอย่ารู้สึกว่าคุณ อย่ารู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวหรือว่าคุณขาดแคลนนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้สะท้อนถึงความรู้สึกที่คุณอาจจะต้องเผชิญนะคะ คือมันเป็นการหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะแล้วก็เป็นคำปลอบโยนของท่านนะคะให้คุณด้วยนะคะความหมายของสารนะคะท่านรับรู้ว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกโดดเดี่ยว คุณกำลังรู้สึกถูกทอดทิ้งขาดแคลนบางสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินความรักและกำลังใจก็ตาม จงมองหาความช่วยเหลือนะคะหัวใจหลักของไพ่ใบนี้ก็คือการมอง ไม่เห็นประตูหรือแหล่งพักพิงที่อยู่ใกล้ๆ ท่านกำลังบอกว่าความช่วยเหลือนี้มีอยู่จริงและอยู่ไม่ไกลจากคุณด้วย แค่คุณเงยหน้าขึ้นนะคะจากความมืดมิด แล้วก็มองหาแสงสว่างโอกาสความเมตตาที่คนอื่นหยิบยื่นให้นะคะไม่ใช่การขาดแคลนจากวัตถุเสมอไป สำหรับคุณนะคะก็คือไพ่ใบนี้อาจจะบอกว่า การขาดแคลนกำลังใจ ความรู้สึกทางจิตวิญญาณที่คุณตัดขาดจากพลังงานดีๆก็ได้นะคะ คำแนะนำนะคะที่ท่านนะคะส่งถึงก็คือ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว อย่าปิดกั้นตัวเองจากความเมตตาของผู้อื่น จงเปิดใจรับความช่วยเหลือและจงเห็นคุณค่าและสิ่งที่ยังคงมีอยู่ อย่ามัวแต่จดจ่อกับสิ่งที่ขาดหายไปนะคะ อันนี้คือสารที่ไพ่ส่งถึง สารที่ท่านนะคะครูบาอาจารย์ หรือคุณจะเรียกว่าเทวดาประจำตัวก็ได้นะคะ ส่งถึงคุณโดยตรงนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะโค้ชชาก็นำสารนะคะดีๆนะคะ มาบอกคุณนะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้โค้ชชาด้วยนะคะ ในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ